ค่ะกลับเข้าสู่ช่วงที่สองของข่าวเด่นประเด็นใต้ค่ะ ช่วงนี้พาไปที่จังหวัดสงขลาค่ะ ซึ่งเมื่อคืนค่ะได้มีการเปิดพิธีอย่างยิ่งใหญ่ค่ะสำหรับงานสงขลาเมืองแห่งป้อมปราการสู่มรดกโลกค่ะ จุดประกายคุณค่ามรดกทางประวัติศาสตร์ สู่การท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมระดับนานาชาติค่ะ บริเวณเมืองเก่าหัวเขาแดงอำเภอสิงหานครจังหวัดสงขลา นายโชตินรินทร์เกิดสม ผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลามอบหมายให้นายสังคมเกิดก่อ รองผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลา เป็นประธานเปิดงานสงขลาเมืองแห่งป้อมปราการสู่มรดกโลก ซึ่งจัดขึ้นเพื่อสร้างการรับรู้ และตระหนักถึงคุณค่าของโบราณสถานสำคัญ ตลอดจนเป็นเวทีในการขับเคลื่อนจังหวัดสงขลาเข้าสู่การพิจารณาขึ้นทะเบียนเป็นเมืองมรดกโลกในอนาคตโดยมีนางศศิเพ็ญละไม้พันธ์ วัฒนธรรมจังหวัดสงขลา ประชาสัมพันธ์จังหวัดสงขลา เลขามูลนิธิสงขลาสู่มรดกโลก พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการ หน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน และประชาชนเข้าร่วมค่ะทางด้านของรองผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลากล่าวว่าสงขลาเป็นเมืองที่มีรากฐานทางประวัติศาสตร์ยาวนาน และเป็นดินแดนที่สะท้อนความหลากหลายทางวัฒนธรรม ทั้งชาวไทยพุทธ ไทยมุสลิม และไทยเชื้อสายจีน ที่ได้ร่วมกันก่อร่างสร้างเมืองให้รุ่งเรืองสืบต่อกันมา การจัดงานครั้งนี้ไม่เพียงแต่เป็นการอนุรักษ์และสืบสานคุณค่ามรดกของแผ่นดิน แต่ยังเป็นการยกระดับจังหวัดสงขลาให้เป็นเมืองท่องเที่ยวทางวัฒนธรรมที่สำคัญของภูมิภาค และสร้างโอกาสทางเศรษฐกิจอย่างยั่งยืนให้แก่ประชาชน ภายในงานค่ะมีการแสดงแสงสีเสียง มหัศจรรย์มนตราซิงโกรา เมืองแห่งป้อมปราการ การแสดงพลุดอกไม้ไฟ นิทรรศการประวัติศาสตร์ และการแสดงศิลปะวัฒนธรรมพื้นบ้าน การออกร้านจำหน่ายผลิตภัณฑ์ชุมชนกว่า ยี่สิบห้า ร้าน ซึ่งงานนี้นะคะก็จะจัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง ไปจนถึง ยี่สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตั้งแต่เวลา สิบหก นาฬิกาไปจนถึง ยี่สิบสอง นาฬิกาหรือ สี่ทุ่มนะคะ ณ บริเวณเมืองเก่าหัวเขาแดง อำเภอสิงหนคร จังหวัดสงขลาค่ะ